4 ข้อ 4 อย่างนะครับรู้ทันทีว่าคุณกำลังโดนแช่งนะครับผมในเมื่อสายลายมือกากบาทเรามี sixth sense อยู่แล้วนะครับหรือว่าท่านมี sixth sense อยู่แล้วนะครับผมเราก็จะรู้ทันที นะครับผมว่าเรากำลังโดนแช่งนะครับผมแต่บางทีแปลไม่ออกนะครับผมแปลไม่ออกว่าจะเจอเรื่องอะไร จะแก้ยังไง นะครับผมโดนแช่งอย่างเช่นอะไรครับผมนะครับผมเผาพริกเผาเกลือนะครับผมนำชื่อท่านนะครับผมไปทำพิธีกรรมเกี่ยวกับโลงศพ นะครับผมการแกล้งเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์นะครับผมหรือวาจาสิทธิ์เกิดขึ้นสำหรับใครบางคนที่มีองค์ นะครับผมเกิดขึ้นนะเขาเรียกสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นหลานส่งทอดมานะครับผมเพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาทอาจจะเจอคนในลักษณะนี้เข้ามากลั่นแกล้ง ส่งด้วยคาถาเวทมนต์ส่งพลังมาก็เกิดผล นะหัวใจเต้นระรัว ปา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 เพราะฉะนั้นนะผมข้อแรกเลย นะครับผมที่ท่านสังเกตได้ดีที่สุด นะครับคือหัวใจเต้น นะผมหัวใจจะเต้นระรัวนะผมสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ทั้งมนต์เสน่ห์มนต์ความรัก นะผมมนต์กลั่นแกล้งเรื่องราวอาถรรพ์มนต์ทำให้ชิบหายต้องขออนุญาตใช้คำนี้ต่ออนุญาต ตบปาก นะผมมนต์ทำให้ชิบแล้วกันนะผมทำให้ชีวิตเขาเรียกว่าเงินหมดเกลี้ยงหมดเนื้อหมดตัว นะผมมันจะทำให้จิตใจของท่านอย่างแรกเลย นะข้อที่หนึ่งทำให้จิตใจของท่านรู้สึกย่ำแย่ รู้สึกอึดอัดรู้สึกเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า นะผมอยากจะใช้เงินมันให้หมด นะผมมันจะมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยหาสาเหตุไม่ได้มันต้องใช้เงินให้หมดเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่เกิดขึ้นสัญญาณเลย นะครับท่านจะรู้ทันทีว่าใครกำลังแช่งท่านอยู่ นะผมคือนะหัวใจเต้นระรัว นะผมเพราะว่ามันเป็นพลังอีกอย่างหนึ่งมันเป็น จะเรียกว่าวิชาอย่างหนึ่งมันก็ใช่นะแต่ว่ามันเป็นพลังอย่างหนึ่งที่ส่งมานะส่งมานะผมหัวใจจะเต้น ปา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 ถ้าท่านไม่หัวใจไม่เต้น ไม่รู้สึกอะไรไม่รู้สึกหวิวไม่รู้สึกกังวล อันนี้ไม่ใช่ นะผมเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งหัวใจเต้นกังวลคิดถึงเขาตลอดเวลา นะผมมันกระวนกระวายกระสับกระส่ายไม่ได้คิดถึงเพราะรักนะ คิดถึงเพราะเกลียดก็มีนะ นะผมคิดถึงเพราะเกลียดเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งสัญญาณสัญลักษณ์หัวใจท่านเต้นระรัว นะผมเจอไม่ได้นะพวกนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องไปจับไปแตะไปต้องไปสัมผัส ไม่จำเป็น นะผมเพียงแค่รับโทรศัพท์ก็โดนแล้ว รับโทรศัพท์ปุ๊บโอ้โหเป็นอะไรวะเนี่ย หัวใจเต้นปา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 เต้นใจหวิวอะบอกฉันเป็นโรคหัวใจปะเนี่ย อันนี้มีกันเยอะนะผมจากประสบการณ์ดูดวงสายลายมือกาบาทมา มีกันเยอะนะครับผมหัวใจเต้นรัว เป็นอะไรจะเป็นโรคหัวใจป่ะไปหาหมอหมอบอกไม่ใช่ ครับผมมันเป็นพลังอย่างหนึ่งที่ส่งมานะครับเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์เข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้วแต่ว่าท่านโดนแบบไหน แต่ว่ามันเป็นอีกหนึ่งอย่าง นะครับผมที่เขาเรียกว่าส่งถึงท่านแล้วนะครับผมเจ็บไหม โอ้โห เจ็บปวดรวดร้าวมันแค้นนะบอกไว้ก่อนนะ นะครับมันแค้นนะมันเป็นพลังที่ส่งมานะผมมันบางทีมันไม่ใช่ส่งมาคิดร้ายด้วย มันส่งมาเพื่อให้หลงรัก ส่งมาให้หลงไหล นะผมมันเป็นพลังนะผมบางทีเป็นพลังบวกด้วยนะ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นพลังลบนะแช่งให้มันรักเรา เอาแช่งให้มันหลงเรา แช่งให้มันต้องการโหยหาคิดถึงแต่ไอ้นั่นของเราไอ้นั่นแปลว่าอะไรท่านก็รู้นะ อันนั้นก็คือไอ้จ้อน ไอ้จ้อนกับไอ้จี้หมอซันใช้คำนี้แล้วกันไอ้จ้อนกับไอ้จี้คิดถึงแต่ไอ้ตรงเป้ามันเนี่ยคิดถึงโหยหาหัวใจเต้นระรัวมันส่งถึง ประทับเลยเหมือนมีพลังเข้ามาปุ๊บ เข้ามาปุ๊บหัวใจเต้น เหมือนคนมีความรักก็ได้คิดอย่างนั้นก็ได้มีความรักหัวใจเต้นฉันรักเธอสุดหัวใจแต่ว่าอันนี้มันคือมนต์ มันคือพลังอะไรบางอย่าง นะครับผมที่ส่งถึง นะครับผมมาดูข้อที่2นะครับข้อที่2คืออะไร ข้อที่2นะครับผมข้อที่2คืออาการมึนหัว นะครับผมอาการมึนหัว คำสาปแช่งคำพูดถึงคำเอ่ยกล่าวว่าร้ายการไก่ ใส่ร้ายป้ายสีพลังจิตมันส่งมาถึง นะครับบางคนก็กลายเป็นหนุมาน นะครับผมมีฤทธิ์มีเดชบางคนก็เป็นกระต่ายบางคนก็เป็นเสือคำรามเป็นเสือ ฮ่า บางคนก็เป็นปู่ฤาษีคนแก่ นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือข้อที่2ก็คือมึนหัว นะมึนหัวแล้วใครมียานก่อเพชรนะครับผมนะครับส่งมาก็มึนหัวเหมือนตามที่หลวงปู่ฤาษีดำท่านว่า นะครับหลวงปู่ฤาษีดำท่านว่านะครับผมถ้าเองมีวัตถุมงคลแล้ว นะครับถ้าคุณมีวัตถุมงคลแล้วนะครับผมมีอะไรเข้ามาโดนยาพิษ นะครับโดนยาพิษก็จะมึนหัว นะครับโดนยาพิษก็จะมึนหัวแล้วก็จะหายไปเอง นะครับถ้ามีวัตถุมงคลที่ท่านกล่าวไว้นะที่หลวงปู่ท่านกล่าวหมอท่านไม่ได้กล่าวเอง นะครับผมนะครับโดนมึนหัวก็จะหาย นะครับผมก็จะหายไป แต่ว่าจะมึนหัว นะครับผมเพราะฉะนั้นพลังที่ใครบางคนกลั่นแกล้งมาแช่งมาเนี่ย นะครับข้อที่2หมอซันตีความเลย มึนหัว นะครับท่านจะมึนตึ๊บเลย เอ้ยวันนี้เป็นอะไรนะมันจะเป็นทั้งวันไม่ใช่เป็นแป๊บเดียวนะ เหมือนโอ้ยวันนี้มันกงกงมึนมึนกงกงใครบางคนกลั่นแกล้งเรามานะผมใครกลั่นแกล้งแต่ว่าไอ้คนกลั่นแกล้งเนี่ยต้องอิจฉาสุดๆนะไม่เขาไม่ทำหรอก ทำไอ้พวกเนี้ย มันต้องดึงเข้าตัวก่อน นะผมพวกอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีแต่เราไม่พูดถึง เขาอยากไปนรกภูมิให้เขาไปไม่เกี่ยวเพราะว่าพวกนี้มันต้องทำจิตใจให้ต่ำก่อนนะถึงจะเกิดผลเกิดมีฤทธิ์ นะผมถ้าไม่จิตใจไม่ต่ำ มันไม่มีมันทำไม่ได้ แล้วมันต้องต่ำก่อนแล้วมันจะทำของต่ำใส่เขาอะมันก็ต้องต่ำด้วยจิตใจมันต้องแบบ เห็นแล้วอยากจะกินของสกปรกเห็นแล้วอยากจะเฮ้ยอยากจะไปร่วมเพศกับเขาอยากจะไปกินไอ้น้ำตรงนั้นของเขาน้ำฤดู โอ้ยมันบ้าไปแล้ว มันต้องต่ำถึงขั้นนั้นเลย นะครับผมมันรู้สึกถึงขั้นนั้นนะครับผมมันถึงจะทำเกิดผลดีนะครับผมแต่แล้วแต่คนด้วย แล้วแต่สำนัก นะครับผมแต่ว่าเราเป็นกลุ่มของเรากลุ่มเล็กๆนะครับผมกลุ่มเราก็นะครับผม พลังมาเราก็ต้องรู้อ๋อพลังมาแล้วมึนหัวทั้งวัน นะครับมึนหัวทั้งวันเราก็ปล่อยไปนะครับผมมันเป็นอะไรบางอย่างที่ส่งมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นคาถา นะครับผมที่ท่องมาถึงตัวท่านระบุชื่อท่านเขียนเอาใบมาระบุใบมาพับม้วนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มาจุดเผาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ นะครับผมสายลายมือกบาท ในดวงชะตามันต้องเจอ เพราะฉะนั้นท่านทำใจเลยโอ้เป็นปกติ ในดวงชะตากากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจเป็นปกติ นะผมเพราะฉะนั้นท่านก็เฉยนะผมก็มันเป็นกรรมของเราอะให้ทำยังไงอะลายมือมันฟ้องอะมันเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะผมท่านไปสืบทอดหรือว่าเจอเรื่องราวต่างๆมันเป็นกรรมของท่าน นะผมชาติที่แล้วอาจจะเป็นจอมขมังเวทก็ได้นะครับท่านนะท่านอาจจะเป็นจอมขมังเวทเขาเลยของเก่ากลับมาเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเข้ามาเราก็ไม่รู้แต่เราตีความทันทีว่าเป็นคนที่ใครบางคนแช่งเราไหม นะครับผมแช่งเราไว้ นะครับผมพอแช่งเราไว้เราก็ต้องปล่อยวางเฉย นะผมแต่เรารู้แล้วนะบางคน นะผมก็สวดกลับนะผมสวดกลับ นะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องสวดกลับนะถ้ามึนหัวแปลว่าท่านมีของดีป้องกันอยู่แล้วท่านมีสายลายมือกากบาท เอ็กตรงกลางหัวใจท่านมีของดีอยู่แล้วมึนหัวเดี๋ยวมันก็หายนะผมเดี๋ยวก็หายก็ปล่อยไปแต่ถ้ามึนทุกวันไม่ไหวเลย มึนทุกวันเนี่ยมันเป็นอาการของใครบางคนที่มันกลั่นแกล้งเราทุกวัน มันโรคจิต ต้องใช้คำนี้นะมันถึงขั้นเขาเรียกว่าโรคจิตแล้วต้องมานั่งเครียดแค้นอาฆาตพวกนี้มันต้องใช้แรงอาฆาตแรงแค้นถึงทำได้ ไม่ใช่อารมณ์ดีอยู่แล้วก็อารมณ์ดีฉันรักเธอ เขียนชื่อเธอฉันทำนู่นทำนี่มันอารมณ์ดีมันทำไม่ได้ มันต้องแค้น ไอ้ชั่ว เลว หมอซันก็ทำไม่เป็น เราต้องด่ามัน รองเท้าตีมันเหยียบมันเอาตะขาบตีบแล้วฉีกไส้ เลือดไก่ อันนี้ต้องคันบ้าแล้ว เพราะฉะนั้นข้อที่สองนะผมเจอกันเยอะหน่อย มันเอายาพิษ มันน้องแม่มดแล้ว แต่พวกนี้มันไม่ต้องกลัวนะผมเพราะเรามีของดี นะผมเราเป็นสายลายมือกาบาทมีของดีมีป้องกัน นะครับผมก็ไม่เป็นไร นะครับผมป้องกันไม่เป็นไร นะผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาครับผมมาดูข้อที่3ครับผม ข้อที่3นะครับผมข้อที่3เกิดขึ้นเยอะมากๆนะครับผมเยอะมากๆคือลูกมะนาว เคยเป็นไหม ผมมันลูกมะนาว มันจะบวมขึ้นมา มันเหมือนเส้นเลือด นะครับผมจะปูดขึ้นมานะครับผม ปูดขึ้นมา แต่จะเจ็บมากมันจะเจ็บเหมือนจะโดนแทงมีดแทง นะครับผมคือลูกมะนาวนะครับลูกมะนาวขึ้นมาปูดขึ้นมา พอปูดขึ้นมาเราทำไงเราต้องเสกกดทับลงไป ครับผมแต่หมอซันไม่พูดถึงเรื่องพวกนั้น ครับท่านจะเสกยันก่อเพชรหรือเสกคาถาที่ครูบาอาจารย์ของท่านแล้วแต่ครับ แต่สัญญาณนี้เราพูดถึงเรื่องสัญญาณ ครับผมสัญญาณนี้กำลังมีคนแช่งกันอยู่มีลูกมะนาวอยู่ดี มันเจ็บนะมันต้องเจ็บด้วยนะไม่ใช่ลูกมันปูดขึ้นมาแปลกๆมันนิ่มจับแล้วไม่มีอะไรไม่ใช่มันต้องเจ็บ ครับพอเจ็บเจ็บแล้วเสก กดลงไป อิทธิฤทธิเอาเสกอย่างนี้ก็ได้อิทธิฤทธิพุทธานิมิตังขอเดชะเดชังขอเสกแบบหลวงปู่สิงห์ดำเสกเครื่องรางของขลังเอามาใช้ได้นะ โอ้เสกกดลงไปปุ๊บมันยุบปุ๊บหายไปเลย นะผม กลับไปหามันเปล่าไม่กลับ นะครับบางท่านก็เคยเปิดไฟแล้วมันไม่กลับว่ะ ไม่กลับแต่ว่าอันนี้เป็นสัญญาณที่ใครบางคนกลั่นแกล้งท่านอยู่ นะครับผมสัญญาณใครบางคนกลั่นแกล้งอยู่และลูกมะนาวมันวิ่งได้ด้วย มันแล้วแต่คนเว้ย ครับผมแล้วแต่คนนะครับผมแล้วแต่ นะครับผมว่าคนคนนี้เท่าไหร่ ครับว่าจิตนะครับเกี่ยวกับจิตเขานะถ้าจิตเท่านี้จิตขั้นเขาเรียกว่าปฏิบัติมาถึงเขาเรียกว่ามีของเก่า นะครับผมถ้าจิตมันธรรมดามันไม่วิ่งมันจะไม่วิ่ง มันจะอยู่เฉยๆเป็นลูกมะนาวเล็กๆนะครับเรียกว่าลูกมะนาว นะครับผมแต่ถ้าลูกใหญ่ เราวิ่งได้ด้วยโอ้โหเอ็งกำลังเจอกับจอกำมังเวทสุดยอด เขาเรียกเกจิระดับเกจิ นะครับผมแต่ว่าเกจิเขาไม่ทำคุณหรอกเกจิเขารู้ว่าทำพวกนี้มันไปนรกเขาไม่ทำหรอกเขาจะไปนิพพานกันหมดแล้ว ครับหลวงพ่อนั้นไม่ยุ่งหรอก นะผมมันก็คงเป็นไปไม่ได้มันต้องมีแบบสมัยก่อนอย่างนั้นนะครับผมแต่อันนี้มันต้องสาปแช่งกันเรียกว่าเรื่องใหญ่โตแล้ว เราเรียกเรื่องถึงแบบต้องทำร้ายกันมาหนักถึงจะทำกันได้ถึงขนาดนั้น ครับผมถึงทำร้ายมาหนักถึงแบบชาติที่แล้วหรือว่าใครมันมาเผาบ้านเผาเมืองเราอย่างเงี้ยมันต้องสู้กันถึงขั้นนั้น นะครับผมอย่างนั้นมันต้องแช่งกันอย่างนั้นนะครับผมแต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นลูกมะนาวแล้วมันไม่วิ่งถ้าไม่วิ่งถ้าตีความไอ้นี่เด็กน้อย ครับผมไอ้นี่เด็กน้อยเรากดกลับเลย นะครับผมเด็กน้อยแต่ส่วนมากจะเจอเด็กน้อย นะครับผมไม่เจอถึงขั้นโอ้โหวิ่งได้ อันนั้นวิ่งได้ตัวใครตัวมันแล้ว เรื่องต้องไปกราบขอก็มาแล้วไปทำอะไรผิดหรือเปล่า ครับผมแต่มันไม่มีหรอกมันไม่มีแล้วมันเป็นลูกมะนาวมันจะอยู่ในเนื้อวิ่ง นะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้คืออีกหนึ่งสัญญาณข้อที่3นะครับ มาดูข้อที่4 ข้อที่4นะครับผมข้อที่4คืออักเสบภายใน หมอซันพูดเหมือนหมอ อักเสบไม่เกี่ยวอะไรวะไสยศาสตร์มีอักเสบเนี่ย ผมมันเป็นอาการอักเสบภายในเหมือนโดนอะไรกระแทก นะครับผมเหมือนโดนอะไรกระแทกนะครับผมข้อที่4นี้อันตรายสุด นะครับผมท่านต้อง วิธีแก้ไม่มีเลย มีอยู่เหมือนกันก็คือท่านต้องเป็นเหมือนกับเขา ครับผมก็คืออะไรบังฟัน ครับผมบังฟัน ครับผมเขาใช้มีดนะครับผมมีด ฟันมา ฟันด้วยจิต ครับผม แล้วฟันมาปุ๊บคนฟัน นะครับผมจะรู้ทันทีหมายถึงคนที่โดนฟันจะรู้ทันที นะครับผมแต่ถ้าเขาเก่งมาก ตาย แต่ถ้าเขาไม่เก่งไม่ตาย นะครับผมแต่โคตรเจ็บ นะครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่พูดถึงคนเก่ง เก่งสมไม่มีแล้วหมอซันว่าไม่มีแล้ว ไม่เจอแล้ว นะครับผมแต่ว่าไอ้คนไม่เก่งมันยังมีเว้ย นะครับผมคนไม่เก่งมันมีนะครับผมและภาพมันจะขึ้นสำหรับเก่งกับเก่งเจอกันนะครับผมส่วนมากสายและมือกระบาดภาพมันจะขึ้น อธิษฐานจิตเป็นก็เรียกว่าคนอธิษฐานจิตเป็นนะครับผมหาก มีสิ่งใดบุคคลท่านใดที่ใคร ฟันข้าพเจ้ามา ขอให้ภาพนี้จงปรากฏขึ้นมา ก็จะเป็นภาพคนคนนั้น ผมเห็นหน้าอ๋อไอ้คนนี้เงาวะ เพราะฉะนั้นวิชานี้นะผมถ้าไปทำคนอื่นปุ๊บเดี๋ยวคนเขาจะรู้ทันทีอ๋อไอ้นี่เอง ครับผมหาตัวมันมาตั้งนาน ไอ้นี่เอง ครับผมมันจะเป็นยังไงอักเสบภายในก็คืออยู่ดีๆเดินอยู่ปึ๊กเหมือนเรามีอะไรกระแทก มันไม่ได้เหมือนโดนฟันนะบอกไว้ก่อนนะ ครับผมมันจะเหมือนมีอะไรกระแทกเหมือนเอาไม้แทกหรือว่า กล้ามเนื้ออักเสบเหมือนแบบผิดล็อกผิดท่า อย่างเงี้ย ผิดท่า อยู่ข้างหลัง อย่างเงี้ยอันนี้เป็น อะไรบางอย่างที่โดนแช่งแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นวิทยาศาสตร์หมอซันไม่รู้ แต่ถ้าไสยศาสตร์นะผมถามอาจารย์มาหรือว่าเจอมานะผมเป็นแบบนี้ อยู่ดีๆกล้ามเนื้ออักเสบ นะผม ภาพจงปรากฏโอ้ไอ้นี่เอง เอ้ยมันเคยคุยกับเราโคตรเพราะเลยนะเนี่ยคนคนนี้ พูดคุยเพราะมากเลยนะไม่คิดเลยว่ามันจะทำแบบนี้ นะผมบอกแล้วไงโลกนี้ รู้หน้าไม่รู้ใจ นะครับรู้หน้าไม่รู้ใจแล้วทำยังไงฟันมันกลับ แล้วคารวะสู้กันฟันมันกลับฟันด้วยจิตฟันด้วยจิตตั้งแต่นั้นมันหายไปเลย นะผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรที่นะผมเกิดขึ้นกับสายลายมือกากบาท นะครับผมเกิดขึ้นและมันเป็นเรื่องที่ ถ้าคนไม่เจอไม่เชื่อ แต่ถ้าเป็นสายลายมือกากบาทเราอยู่ในกลุ่มของเรา มีใครไม่เชื่อสักคนลองถามดูสิ ช่วยคอมเมนต์บอกผมไม่เชื่อ ผมไม่สายลายมือไม่เชื่อแน่ใจนะ ครับผมเพราะว่ามันเจอมากันหมดแล้วอะ ครับผมเจอมากันหมดแล้วเพราะฉะนั้น4อาการนี้นะครับผม4อาการนี้ นะครับผมอยู่ในลักษณะโดนแช่ง ครับผมและโดนมันแช่งเรื่อยๆไอ้พวกนี้มันไม่เลิกแล้วจนกว่าอะไรครับจะตายไม่ข้างเดี๋ยวมันก็ตาย ผมพวกนี้มันยังไม่ทันถึงอายุขัยมันก็ไปครับหมอดูก็ดูเหมือนกันไอ้พวกนี้อยู่ไม่ถึงอายุขัยหรอกเขาเรียกว่าธรณีเปิด สูบก่อนมันก็ไม่มีภาพที่จะเป็นเหมือนในตำราครูบาอาจารย์ที่ครูบาอาจารย์สอน นะครับว่า ธรณีเปิดเราก็ไม่เคยเห็นว่าธรณีจะเปิดแต่ว่าเราเห็นว่ามีคนแบบนี้ตายเร็วอายุสั้น นะครับผมคนแบบนี้อายุสั้น นะครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับสายและมือกระบาดเส้นชีวิตท่านยาวเฟ้ยเลย นะครับผมเราไม่อย่าไปสนใจเรื่องพวกนี้เราสร้างบุญบารมีวาสนาของเราดีกว่า นะครับผมแล้วก็หลบหลีกซ่อนเร้นกับปัญหาต่างๆนะครับผมโชคชะตาจะได้เปิดรับทรัพย์โดยโชคชาติหน้าตามที่ครูบาอาจารย์ผู้จะได้ไปนิพพาน บารมีจะได้ถึงไปนิพพานทำบุญเยอะๆ ทำบุญเยอะๆนะผมเจอแค่นี้ก็ทุกข์อยู่แล้ว นะวันๆไม่ต้องทำอะไรกันนะนั่งแช่งกันไปแค่คิดก็ทุกข์แล้วอะ เราแค่คิดถึงว่าโอ้มันจะเกลียดอะไรกูนักหนาวะ แค่นี้ก็ดูจิตมันก็ดำปีเลยด้วยเห็นเป็นดวงแก้วมณีเนี่ย ลอยขึ้นมาจงใหญ่จงเล็กจงภาพจงปรากฏดวงจิตดวงแก้วของมันดูดิ โอ้โหมันดำปีเลยคนพวกนี้เพราะฉะนั้นสีสัญญาณนี้ กลุ่มของเรากลุ่มสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ นะครับผมท่านเอาไว้พิจารณาได้ นะครับผมใครเจอข้อไหนก็พิมพ์บอกหมอซันด้วย ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ